สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ทางตินนาจะนำท่านมาทำความรู้จักกับปัตตาเลี่ยน Union รุ่นใหม่นะครับ มีชื่อรุ่นว่า The Boss นะครับ ออกมาพร้อมกันทั้งตัวตัดกับตัวกันขอบ ใช้รหัสรุ่นว่า ศูนย์ศูนย์เก้า สำหรับตัวตัดนะครับ ส่วนตัวกันขอบจะใช้เป็นรหัสรุ่นว่า ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ของ Union เนี่ยเข้ามาเป็นรุ่นล่าสุดเนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดนะ รูปร่างหน้าตา แล้วก็ตัวระบบมอเตอร์ด้วย คือจริงๆ Union เนี่ยออกมาทั้งหมดหลักๆมีอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ รุ่น นะฮะ ครั้งแรกเลยจะเป็น วี สิบสอง ระบบก็ยังเป็นเอ่อ Magnetic Coil นี่แหละครับ เพียงแต่ว่าเขาพัฒนาอัปเกรดมันมาเรื่อยๆ แล้วก็ทั้งรูปทรงภายนอกด้วยเหมือนกัน วี สิบสอง เนี่ยจะเป็น Pivot Magnetic ที่ใช้ความเร็วรอบที่หมื่นรอบโดยประมาณนะครับ รุ่นแรกของบ้านเราที่เป็นเครื่องแบบนี้ที่เป็นไร้สายนะ รุ่นที่สองเนี่ย ก็จะเป็นตัว Rotary Motor เนาะ เอฟ เอ็ม ศูนย์ศูนย์สี่ ที่หน้าตาก็จะเป็นทรงมาตรฐานทั่วๆไป ห้าพันห้าร้อย รอบ แล้วก็ขยับมาเป็น เอฟ เอ็ม ศูนย์ศูนย์ห้า ที่เป็นหมื่นรอบเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่มแรงบิดให้กำลังตัดมามากขึ้นต่อ วี สิบสอง แล้วก็เปลี่ยนรูปทรง เป็นทรงโค้งๆ ถ้าถ้าทุกท่านจำได้ก็จะเหมือนกับพัฒนาด้านรูปทรงเข้ามาช่วย แล้วก็ออกมาเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็เป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่เป็น Rotary Motor แต่รอบขึ้นไปที่ หกพันห้าร้อย รอบ ก็เป็นกลุ่มรอบสูงสุดในตลาด นี่ก็มาถึงตัวล่าสุด เอฟ เอ็ม ศูนย์ศูนย์เก้า หรือ The Boss มีชื่อติดท้ายมาด้วยว่า The Boss นะครับ เริ่มจากข้างนอกก่อน อ่า กล่องเนี่ย รอบนี้ก็มาแบบมีสีสันนะฮะ เนี่ย ตัวหนังสือมีทั้งชมพูเขียวมีลวดลายนะครับ นะ แล้วหน้ากล่องนี้ก็จะมีรูป น่าจะขนาดเกือบเท่าของจริงหรือใหญ่กว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับ โมเดล เอฟ เอ็ม ศูนย์ศูนย์เก้า อ่า ด้านข้าง ด้านข้างก็จะมีบอกพวกสเปคคร่าวๆ ระบบอะไรต่างๆของเขานะครับ ให้ดู ด้านหลัง บอกฟีเจอร์ต่างๆ นี่เรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่านะครับ กล่อง ก็เปิดกล่องออกมา อ่า เป็นแบบเปิดฝาเชือกด้านบนนะครับ อ่า ก็จะมีรูปตัวเครื่องเหมือน เหมือนด้านหน้า เหมือนหน้ากล่องข้างหน้านะครับ ภายใน เนี่ย layout ก็จะเป็นแบบบล็อกพลาสติกฝังนะครับ มีตัวเครื่อง มีแท่นชาร์จสายชาร์จ ชุดรองฟัน แล้วก็น้ำมัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ยกมาดูเลยนะครับ ข้างใต้ก็จะมีคู่มือเป็นภาษาไทยพร้อม อ่า วิธีรับประกันนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่ให้มาในกล่องก็จะมีตัวอุปกรณ์หลักคือตัวเครื่อง พร้อมแท่นชาร์จนะครับ สายชาร์จ อ่า แปรงปัดน้ำมัน รองฟัน อันนี้เบอร์ ศูนย์จุดห้า เบอร์หนึ่ง เบอร์ หนึ่งจุดห้า เบอร์สอง เบอร์สาม แล้วก็เบอร์สี่ ตามนี้นะครับ เป็นเบอร์มาตรฐานทั่วๆไปที่ใช้ได้เลย ตัวรองฟัน นี่ฮะ จะเห็นว่ารุ่นใหม่เป็นแม่เหล็กสองเม็ดนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับเนี่ย รวมถึงกรอบด้านข้างเขามีตัวบังคับ เป็นกรอบเนี่ย เสริมขึ้นมานะฮะ ทำให้เวลาใช้เนี่ย เวลาสวมเข้าไปแล้วค่อนข้างกระชับเลย นะฮะ เนื้อพลาสติกที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเนี่ยมันช่วยให้ตอนที่ใช้งานเวลาตัด กินผมได้ดีขึ้นช่างที่ได้ทดลองใช้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลองฟันชุดนี้ดีกว่าชุดเดิมในรุ่นก่อน พอสมควรเลยตอนนี้เรามาดูที่ใบมีดของ Union รุ่นนี้กันนะครับ รุ่นนี้ Union ติดตั้งใบมีด fade เหมือนเดิมก่อนหน้านี้จะมีรุ่นที่มันเป็นฟิวชั่นที่มันเป็นร่องเป็น fade แต่มีร่องนะครับ แล้วก็ตัวใบตัดรุ่นนี้ปรับพิเศษมาใหม่ โรงงานเขาจะเรียกว่า Slim Deep Tooth ก็คือ เป็นใบมีดที่มีร่องลึกขึ้นตัวความความยาวของของของซี่ฟันมากขึ้นเพื่อเสริมหรือช่วยในการตัดผมหรือกินผมให้ดีขึ้น พอมันมาทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ แบบใหม่เนี่ยมันทำให้การกินผมเนี่ย ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมชัดเจนนะครับ รับกันกับตัวนี้ครับออกแบบมาเพื่อสอดรับกัน แล้วก็ตัว ใบมีดเนี่ยพอมาใช้เป็นแบบรุ่นนี้เป็นแบบ ไม่มีร่องกลับมาเหมือนเดิมนะฮะก็ทำให้หลายท่านที่ยังต้องการแบบ ตัดแบบ skin fade เลยเรียบๆใบเรียบๆอ่าก็จะตัดแล้วถูกใจ
ใบเรียบๆอืม
นะฮะเดี๋ยวตอนนี้เรามาลองฟังเสียงเครื่องกันว่า รอบจัดๆเสียงมันจะเป็นยังไง นะฮะ นี่ เวลาเปิดก็จะมีไฟสีฟ้าติดค้างอยู่อย่างนี้นะครับ ปิดก็จะมี แล้วก็ตัวนี้จะโชว์การทำงานของมอเตอร์จะเห็นการเคลื่อนไหวของการ ตัวขาที่ใช้ขยับตัวใบมีดด้วยนะครับ ถือว่าเสียงดังไม่มากนะเรียกว่าก็ทั่วๆไป
มันในกล้องอาจจะดังกว่า
อ่าอาจจะไม่รู้ถ้าอยู่ในคลิปอาจจะมีเสียงชัดหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นตัวจริงก็ถือว่าไม่ดังนะ
อืม
เรียกว่าทั่วๆไปรับได้ อ่าแล้วก็ ตัวปรับคันโยกยังเป็นคลิกอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าก้านล็อกตัวนี้ครับที่มันเป็นคลิกเนี่ย สามารถใช้เป็นแบบฟรีได้นะครับโดยผู้ใช้ถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัว คล้ายๆเม็ดลูกปืนตรงนี้ พร้อมสปริงออกมันก็จะกลายเป็นฟรีได้นะครับใช้ได้สองลักษณะอันนี้คือข้อพิเศษของตัวปัตเตอร์เลียนของ Union ทุกรุ่นนะครับรุ่นนี้จะให้ตัวขนาดที่สั้นลง พอสมควรนะครับ คือเรียกว่าอยู่ในฝ่ามือคืออย่างเงี้ย นี่ครับ ด้ามไม่ได้โค้งมากนะฮะแต่ว่าได้ความสั้นเข้ามาทำให้เวลาควบคุมก็ ง่ายง่ายมากๆด้วยแล้วด้วยความสั้นของเขากับแบตเตอรี่ที่ใช้ก้อนเล็กลงเนี่ยทำให้น้ำหนักมันเหลือแค่สองร้อยสิบสี่กรัมซึ่งก็เบามากหลัก Ergo Design ยังยังมีใช้อยู่นะครับด้วยความมนนะครับด้วยความเว้าตรงนี้สวิตช์อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเกะกะด้านข้างนะครับอันนี้ก็จะเหมาะคนที่ ถนัดซ้ายก็ยังใช้ได้สะดวกการชาร์จเนี่ยก็ชาร์จได้ทางด้านท้ายเครื่องอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถ ตั้งแล้วก็เสียบชาร์จจากทางนี้เข้าไปก็ได้ นะฮะใช้งานอยู่เกิดแบตหมดกระทันหันก็สามารถเสียบเป็นมีสายใช้ได้ นะครับปกติและแถมยังมีช่อง ยู เอส บี มาให้อีกสำหรับท่านที่มีสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี ก็สามารถเสียบแล้วก็ต่อกับคอมพิวเตอร์หรือ
อะแดปเตอร์อืม
อะแดปเตอร์ที่เป็นของมือถือก็ได้ถ้ากรณีที่ลืมแบบนี้นะก็ยังใช้อย่างนี้ได้นะครับก็มาดูตัว ความพิเศษของเขานะครับอ่ารุ่นนี้ติดตั้งมอเตอร์รุ่นใหม่ เป็นระบบเวกเตอร์ ระบบเวกเตอร์คืออะไรระบบเวกเตอร์คือระบบควบคุมการทำงานของมอเตอร์ คล้ายๆระบบอินเวอร์เตอร์ในมอเตอร์หรือในแอร์หรือในตู้เย็นนะครับเพียงแต่เวกเตอร์เนี่ยมันสามารถควบคุม ทั้ง แรงบิดและก็รอบได้พร้อมๆกัน ตัวเครื่องตัวนี้บนแผงวงจรจะมีไมโครโปรเซสเซอร์นะครับทำงาน ในการตรวจสอบ แรงบิด แล้วก็ ของตัวเครื่องถ้ากรณีที่เกิดเจอผมหนา เขาจะสามารถเขาจะเช็คว่าอ่ะโอเคมีแรงต้านปุ๊บเนี่ย ตรวจสอบปุ๊บเขาก็จะสามารถจ่ายแรง กระแสและก็แรงดันเข้าไปที่มอเตอร์เพื่อทำให้มอเตอร์เนี่ยปรับรอบและก็กำลังตัดขึ้นไปเพื่อสู้กับผมที่หนาได้ อันนี้เป็นความพิเศษของเอ่อมอเตอร์รุ่นนี้ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นเดียวในประเทศไทยตอนนี้นะครับที่มี เรียกว่าเป็นเขาเรียก generation ใหม่ของปัตตาเลี่ยนเลยก็ว่าได้ว่าอ๋อเมื่อก่อนเนี้ยอ่ะเน้นแรงสู้กันกำลังสู้กันตอนเนี้ยมันมาได้ทั้งแรงทั้งประหยัดเพราะว่าตัวมันเอง อ่าใช้ใช้กำลังในการตัดปกติรอบสูงแต่ว่าใช้ ปริมาณพลังงานเนี่ยน้อยลง แต่พอเวลาเจอ ผมหนาหรือต้องการกำลังตัดเนี่ยมันสามารถเบ่งคือปรับตัวเองขึ้นไปสู้ได้ แต่เนี้ยอพอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเหมือนกับทำงานได้สนุก ทำงานเสร็จเร็วขึ้น กำลังตัดดีขึ้นตัวตัวเครื่องมัน เล็ก เรียกว่าแรงคล่องถ้าให้คำนิยามง่ายๆก็เหมือนเขาเรียกรถสปอร์ต ที่มีความคล่องความคมกำลังเครื่องสูงๆก็เหมาะกับช่างที่ต้องการเขาเรียกความกระชับ กำลังเครื่องดีจับถนัด ตัวไม่ใหญ่มากคล่องมืออันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับรุ่นนี้ราคาขายก็ไม่ได้ไม่ได้สูงนะครับอยู่ในราคาที่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท เปิดตัวครั้งแรกอ่ะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้บริษัทก็ปรับลดราคาลงมาเหลือ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ราคาเหมือนตอนเปิดตัวเลยครับก็คือ ได้ลดพิเศษมาอีกห้าร้อยแล้วก็เป็นราคานี้ไปเลยในราคาที่ประมาณไม่เกิน ห้าพัน เนี่ยคุณภาพรอบตัว ทั้งตัวกำลังเครื่องความคล่องตัว ใบมีดที่คมใบมีดพิเศษเคลือบสารลดความร้อนไม่เป็นสนิมอีกให้ลองฟันอุปกรณ์ทุกอย่างมาเรียกว่าครบครันใช้งานได้ครอบคลุมเลย Union รุ่นใหม่เนี้ยก็ตอบโจทย์ทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านทุกท่านอาจจะเคยผ่านปัตตาเลี่ยนรุ่นไหนมาก็แล้วแต่ ไอตัว Union The Boss รุ่นนี้มันมีความพิเศษที่ต่างจากรุ่นอื่นที่ทุกท่านใช้มาเรียกว่า ต้องเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์รุ่นหนึ่งเลยครับเพราะว่าเนี่ยด้วยระบบของเขาที่พัฒนาขึ้นมาแล้วเป็นเหมือนเจนใหม่ของเครื่อง ประเภทนี้เลยทุกท่านไม่ควรพลาดเลยครับแนะนำอย่างยิ่งหรือแม้ก็ลองสามสอบถามคนที่เคยใช้ดูแล้วก็ได้ว่าเสียงตอบรับเสียงชื่นชมเนี่ยค่อนข้างดีมาก ยังไงก็อย่าพลาดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ